อันนี้เป็นขนมดังโงะนะคะสะสะดังโงะก็คือ ดังโงะ ที่ห่อด้วยใบสะสะนะคะ อันนี้เป็นใบสะสะหรือใบไม้ไผ่ ใบไผ่ไผ่เล็กๆอ่ะที่เวลาการเข้าป่านี่ใบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆไปดูตามคลิปที่แบบว่า เข้าป่าหาหน่อไม้อ่ะมันคือใบนี้แหละ นี่ค่ะ เรียกใบสะสะนะ อันนี้เพื่อนบ้านเนี่ยเอามาให้นะคะ คนรู้จักฝั่งนู้นนะคะ ก็ เอามาแกชอบทำนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะว่า น่ากินไหมก็เป็นสีนี้ค่ะ อันนี้น่าจะใช้ดังโงะน่าจะใช้สีจาก ต้น ที่มันเป็น ไม่ใช่โยโมกิอะค่ะนี่สีจะเข้มแบบนี้นะ จำชื่อไม่ได้แล้วน่าจะเป็นต้น ยามาโกโบะนะคะนี่ค่ะ รสชาติอร่อยกว่าหอมกว่านะ ข้างในเป็นถั่วแดงค่ะ เหมือน ข้าวต้มเขาเรียกอะไรขนมบ้านเราอะ แต่ข้างในมันจะเขาจะใช้ถั่วแดงเนาะ อร่อยอร่อย เหมือนขนมเทียนบ้านเราอะ คล้ายๆนะ หมายถึงว่าใส่ทำแป้งใส่ไส้แบบนี้นะคะ แต่ก็ใส่ไส้เยอะเห็นไหมคะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปให้แม่ครึ่งหนึ่งค่ะ แกบอกเนาะแบ่งคนละครึ่งค่ะ